ทุกคนคะหลังจากที่นกได้ที่ให้น้ำไก่อัตโนมัติมานะ แต่ว่ายังไม่ได้สาธิตให้ทุกคนดูถึงวิธีการติดตั้งซึ่งง่ายมาก ผู้หญิงบอบบางหนึ่งนกไม่รู้บางจริงหรือเปล่าคิดเอาเองว่าบางอ่ะ ก็ติดตั้งเป็นซึ่งนี่ติดตั้งไปแล้วหลายอัน ทุกคนดู ติดตั้งไปแล้วหลายอันค่ะอันดับแรกเราก็เอาสว่านมาเจาะนะคะ นี่อันนี้รูตัวอย่างที่นกจะทำให้ทุกคนดูเนาะอันนี้เจาะสว่านเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามีดอกสว่านมาให้ด้วยนะ พอเจาะเสร็จใช่ไหมคะ ซึ่งเขาจะมีมาให้เราอยู่แล้ว ใส่เข้าไปก่อนนะคะกันน้ำซึม ตึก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 แค่นี้เสร็จแล้วนี่นี่นะ อันนี้ก็คือรูที่เราเจาะไว้ใช่ไหมคะ เราก็แค่หมุนเขาเข้าไป ตึกตึกตึกอาจจะออกแรงนิดนึงโอเค อีกด้านหนึ่งก็คือข้างในใช่ค่ะ ข้างในจะเป็นอย่างนี้ พอเราดันเขาเข้ามาแล้วใช่ปะคะเราก็เอาเจ้าตัวเนี้ย หมุนอย่างนี้เลยค่ะ หมุนให้แน่นเลยนะคะทุกคน น้ำมันจะได้ไม่ซึมหยดออกไป แบบว่าไม่เห็นสีแดงตรงเนี้ย ขอบเนี้ย ได้เลยยิ่งดี แน่นปึ๊กไม่รั่วไม่ซึม ทุกคนสังเกตเห็นอันอื่นไหมจะไม่มีแบบสีแดงโผล่ตรงนี้เลย เห็นไหมคะ นี่มาดูข้างนอกกัน นี่เขาก็จะเป็นอย่างนี้ เวลาเติมน้ำลงไปเขาก็จะหักลงแล้วก็ปึ้งขึ้นมาอย่างนี้ เรียบร้อยค่ะ ที่ให้น้ำไก่ของนกปิดฝาไว้ เดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำมาเติมนะคะชึบ